ยัง อะไรปะ
น่ากลัว
มันจะเริ่มไปหาอาหารใหม่แสดงว่าอุ้ยจิ๊กจิ๊กจิ๊กมีเคยโดนแมวงับปะงับเล่นๆอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ
มันเล็กๆมันน่ากลัว
เฮ้ยมันความรู้สึกเดียวกับแมวกัดเล่นๆอ่ะ โอ้ยมาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว ลองดู เอานิ้วก่อนก็ได้เอานิ้ว
เอานิ้วลองตึง น่ากลัวมาก
หายไปทั้งนิ้วมาบอกเลย
แม่เจ็บบ้าจริงๆ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บมันจะ
มันจะกระจี
จี้เล่นๆ
แม่กลัวไหม
เอาดิเอาดิ
ไม่กลัวหรอกมันจะได้ทำสะอาดเท้าไงลูก เท้าที่เราแตกอ่ะ มันจะหมดเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวพี่กดให้ ลงไปพร้อมกัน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 
ไม่เอาเลย
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันมา เอางี้แข่งกันถ้าเกิดใครขึ้นก่อนคนนั้นแพ้โอเคป่ะ
แพ้อะไร
แพ้แล้วเสียตังค์10 บาท
เอามาบอกตัวเนี่ย
3 2 1ไป
ให้แม่เอาขาขึ้นไหม
เอาก่อนดิเดี๋ยวเพิ่งไป ยัง
เห็นว่ามันดูดตามลายนิ้วให้เราด้วย
เอานะเริ่มแข่งขันแล้วจริงๆแล้วนะไม่
มันเจ็บไหมอะ
ไม่เจ็บ มันจุ๊บๆเห็นว่ามันจะดูดตามลาย
เจ็บ
น้องเอาตอนนี้แม่ชินยัง
นิ้วให้ด้วย ชินแล้วดูดิ งั้นแม่จะเลี้ยงได้เยอะขนาดนี้เหรอ
คือผมไม่ชอบตอนมันตอดขึ้นตรงเนี้ย
เออ เออ ใช่ตรงนั้นจะจึกจึกจึกหน่อย กับตรงฝ่าเท้าอะ <laughs> ตรงนิ้วเท้ามึงไม่กินละมึงกินอะไรตรงอื่น <laughs> เออเออได้เยอะได้เยอะได้เยอะอยู่
เป็นพวงเลย
คือมันตอดตรงนี้
เจ็บไหมเจ็บตรงนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ้าวเราอู้เจ็บ
มันจึกจีจึกจี
มันจึ๊ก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  เคยเห็นแมวงับปะล่ะ
เคย
นั่นแหละประมาณนั้นเลย เฮ้ยรู้สึกว่ามันไม่หนักเท่าไหร่แล้วนะ
น่ากลัว
ดูสิ ดูข้างนี้ดิ
คืออีกหน่อยก็จะมี ยัง
ไม่อยากจะ
นี่สบายเลยอะตอนนี้เริ่มอร่อยละ เลือดเริ่มไหลหมดตัว
เริ่มไม่ไหวแล้ว
มันตรงนี้เราไม่เหมือนว่ามันกัดอะ
มันไม่กัด ถ้ามันกัดแม่ต้องเป็นแผลแล้วดิ
มันกัด
ไม่กัด
ไม่กัดมันดูด
มันเข้าเนี้ย
ไม่ใช่
นี่ถ้าเราเล่นน้ำมาเราสะอาดทั้งตัวเลยนะเนี่ย
เหมือนกันทั้งพวกอะไรเรื่องอะไรดิ